ขึ้นกลับขึ้นไป
กราบสวัสดีพี่น้องจาก FC แฟนคลับทั้งช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีพี่น้อง มาเด้อครับ กินข้าว
บ่เป็นหยังให้ติ๊บมันอยู่ก่อน
อืม
ป่นกบอ่อมกบครับพี่น้องนี่อ่อม
ฟังนี่คือแหละคนก็หายหลายแต่
อันนี้ป่น โอ้ยไปเก็บผักติ๋วหมดแดงกัด ล่างไปเลยว่าว่างล่างเนาะฮะ
หัวมัน
ฝนตกแต่ที่มันหลังนะ
ฮะ ฝนตกยัง
มันบ่มีดอกเสียหรอก
เอาแล้วแต่ บ่ล่างกับบ่ล่างกันละเอา
ล่างมีแต่
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันอีก ครับ กลับมาแล้วพ่อการชัยขอบคุณใหญ่มากแม่กิ๊ก
อย่าบอกดังหลายเขานอนอยู่
โอ้ยนอนนะตื่นรถตื่นมาด่าข่อยรถ
ที่แบบแบบ
นัวบ่
พอดีแซ่บ
โอ้
เอ๊ะไปเอาแม่
ย ป่นกบครับพี่น้องป่นกบ
บอกแต่หมู่เขาไปคือหมอลำบอยบอกนางต่ำเต็มไว้
ตายวะเขาตาเขาตา
กัดหมดตา
ท่านออกอยู่ตายเลยให้มึงเป็นใจเลยไม่ตัวใจหมดตา
ตาย มันยังกัดตาข่อยเหรอ โอ้ยตาย แม่งกัดไถบอกกัดมากัดตาเนี่ยมดแดงสมมีตั้งหัก
หมดแล้วตัวเมีย
มาแล้วพี่น้องเด้อ
แซ่บ
ป่นกบ
ใส่ก็ได้
อ่อมอันนี้อ่อมใส่บักบวบ
แม่น
ใส่บักบวบใส่ผักซี่เนาะ ขาดอย่างเดียวผักกันบักฮะ
ใส่
ข้าวบักไส้
ผักใส่ผักอีเลิศผักกระแยง
หืม คือมาเป็น
มัน
ไปมะละแหม
ผมน้อยๆ
มะละขี้นกแหม
สิบ่มัก ไปเอาดึงเลยดึงออกมามันก็สิดับ
นี่หยัง
มันบ่กินแต่กว่าบานเล็กน้อย
มาครับมาครับมาครับพี่น้องโอ้บักทั่วปีด้วยนะ โอ้ยแขนเสือก็ได้ ยังบ่เบิดอยู่มันมากัดอยู่ทางในอีก
ดึงออกมา ดึงออกมาแล้วก็ปิดปุ่มใดปุ่มหนึ่งก็ได้มันก็สิดับ
เอาเบนไปเลย
ของน้ำ
เอาน้ำสองสามโมงละ
โอ้
นี่ก็ตัวงามๆ
อืม
เห็นปะ
ป่นกบป่นกบ
พอดี อืม
ไอ้มิวเอาบักบัวมาให้พอดีพอดีผักกะแง่งพร้อมให้ทุกแนว
น่าเจกิกบ่กินเขาวเลย
เอารักเลย
มันบ่กินกบคือเฮา มันกินแต่น้ำ
อืม
กินอ่อมกบบ่เป็นแต่ว่าจ้ำน้ำเป็นว่าติ คือผมล่ะ เขาแกงเนื้ออยู่แต่ว่าบ่กินเนื้อ
อืม
จ้ำแต่น้ำซดแต่น้ำพอ <laughs> อืม
มันหนังพุ่น
มดแดง
กินมือขวา
ป๊าดมันเข้าในเสื้อ
มือส้นน่ะ
กัดเขาไปกัดในเสื้อพุ่นแหม
มันอยู่ที่มันก็บ่มา
อย่าเอาลงมาอย่าเอาลงมาเฮ็ดหยังไว้พุ่นน่ะ
โอ้กูก็หวังดีเนาะกูย้านมึงบ่ถึงอีกอนเขา
ต้มหน่อไม้ไอ้เมียวมาแม่นบ่นี่หน่อไม้ตัวนี้
บ่หน่อไม้อัน FC ละ
อืม
อ้าวมีหน่อบักใหญ่ ไว้แกงเปิด
อืม โอ้สุดยอดเลย เนาะ
ตอนมึง เห็น
นั่งคุยเอาโอ้ตอนใหญ่แท้เนี่ย
กูเหรอ อ้าวมันกบไงหรอกกบหน่อย
คนเขาเพิ่มอะไร เพิ่มให้ก่อน
เอามาวัน
เพิ่มความดันเพิ่มมัน
มันตั้งเป็นจ้ะ คนมีเนื้อมีหนังมักสิกินของมันๆอีเดียว
แม่น
คนจ่อยต่อยบ่ได้เดะสิหักสิทนเขาโลด
หมูมันบ่ยอมรับเด้อ
<laughs> หมูมันยอมรับ
หมูในร่างกายบ่ยอมรับ
อืม อืม
ปลาแดกอีกจักหน่อยเนาะ
แม่น
ดังนัวบ่
สดอ่อมกบ
เอามาใส่แม่
บ่
ปาดหอมใส่เต็มต้นเลยตอนนี้
โอเคแล้ว
กินซ้ำนั่นล่ะจุ้ยกินเข้มล่ะ
แต่กรอบมากเลย
บ่ซื้อมา สารคามใช่บ่
บ่สุกแล้วบ่นี่ บ่สุกเด้อนี่
โอ้โหก่อน แซ่บบ่
อืม ทั่วไป
ยากคือสิหาใส่กรอกแซ่บ
ไอ้กอกบูบันบัน บ้า
อืมมะเกลือ
อืม อืม
อืม
คือสับบ่ขาด เออ อืม
อยู่หน้ากับแหลมมันนี่
น่ะ แต่ว่าด่าบ่ได้เด้คันด่าคือบ่ได้นั่งโต๊ะจีนเด้
เนื้อจม อืม
เพราะว่าเขามีโต๊ะจีนนะ
อืม
บ้านพักคนชรา
โห
ตัวหนึ่งบ่
อีหลีบ่ว่าความจริง
แม่นทำความจริงถ้าไม่ยันหนุ่ยด่านี่ก็ไม่ยันหนุ่ยบ่อยากกินโต๊ะจีนเลยเดี๋ยวนี้
อืม
อีหลีก็หัวซื่อๆเขามีหมู่เราบ่มี
บ่น้ำโพดอยู่เนี่ยพ่อ
อืมบ้านพักคนชรา
แล้วว่าเราจะไปกินเขาวแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
เออ
ไม่ได้ถ่ายกินมื้ออื่น
ยังบ่ตายเนาะ
อิ่มมื้อเดียวแหม
นะครับ
แดดแดด
บรรยากาศสุดแซ่บ
อืม เมื่อวานกินข้าวทีเดียวเด้
อืมเขาเลยมาเฮ็ด
กินกับปุ่น
เฮ็ดเส้นให้เออ
แล้วเลย
ก็คือกันก็กินส่ำนั้นล่ะ
หิวหิวแต่ว่าบ่กิน อดเอาไหม
อีกทำให้อาร์ตด้วยว่า
หึ
เอาการพาจอดกินเขาวอยู่บ่บ่ แม่นจอดมันก็บ่กินได้เพราะว่ามันกินกาแฟไหมมันมากินเช้าเดียวยามมื้อแลงแม่น
บ่หิว
อืมครับครับ
พบกันไหมครับสวัสดีครับ
ป่นกบ
เนาะกินมันแซ่บๆมันว่างไว้ว่างมือดอก
อืม กินไปดิ
ยัดใส่ยัดใส่อิ่มล่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ตอนที่เราสั่ง
มันหิวก็ต้องเฝ้า